ติด
สวัสดีครับผมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของ live stream สดนะครับที่ผมได้ live stream สดลงไปใน Facebook Fanpage นะครับผมคลิปนี้ผมไปเจอโปรมาซึ่งผมไม่ได้มีหลักฐานนะว่าเป็นโปรหรือเปล่านะครับแต่ผมได้พูดไปใน
ไปด้วยเพื่อน
stream ว่าไอ้ตัวนี้แหละโปรแน่ๆเลยชัดเลยแต่มีได้หลายคอมเมนต์ครับที่ live stream สดเข้ามาแบบแชทมาสดๆเลยว่ามันไม่ได้โปรมันไม่ได้โปรเลยมันแค่แบบหูดีฟังดีมันเดาเหตุการณ์ได้วันนี้ครับผมเลยเอาคลิปที่มีประเด็นใน live stream สดแบบนั้นครับมาให้ทุกคนได้ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วทุกคนช่วยคอมเมนต์แล้วก็ตัดสินใจกับผมหน่อยว่าคลิปนี้ใช่หรือเปล่าหรือว่าผมมโนไปเองหรือผมอ้างเองหรือผมแถเองใครที่มีประสบการณ์หรือว่ามองดูแล้วเนี่ยคิดว่ามันใช่ไม่ใช่คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมถ้าเกิดชอบนะครับอยากดู live stream สดสามารถดูได้ที่ Facebook Fanpage นะครับผมไลฟ์สตรีมทุกวันนะครับผมและถ้าเกิดใครยังไม่มีที่เติมเงินก็สามารถเติมเงินได้ที่เพจวิสาเลยนะครับผมลิงก์จะขึ้นใน
ตี้ ND อะไร
3 2 หากใครกำลังมองหาเพจเติมเงิน
เนี่ย
UC ราคาถูกนะครับแนะนำเพจบริการเติมเงิน UC ราคาถูก by วิสาทเกมมิ่งได้เลยนะครับวิธีเติมก็ง่ายแสนง่ายครับเพียง Copy เลขด้านหลัง ID ตัวละครของเราแล้วก็ยื่นให้วิสาทโอนเงินจ่ายตั้งแค่นี้ครับเงินก็เข้าสู่ตัวเกมได้ไม่เกิน10นาทีเท่านั้นนะครับผมอย่าลืมนะครับบริการ UC ราคาถูก by วิสาทเกมมิ่งเชื่อถือได้ครับ พอ M7 คูณ4ยังยิงได้เลยอะ
เฮ้ยหน่วงมีคนข้างหน้ายิง
โอ้ไม่ได้ยิงเลย
ไม่ได้เลย
คงจบข้างล่าง โอ้โหกระตุก
เอ้ยเมื่อกี้เหมือนมีเสียงปืนปะเออ
คนเนี่ยเขา
เสียงปืน
เออใช่คนยิงมา
ขึ้นเขา
เออเนี่ย มันยิงกันอยู่
มันยิงเรา
อ้าวมันยิงเราเหรอ่ะเล่นแม่งเลยดีกว่า
ไม่โดนรถเลย
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวดิมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องจอดตรงนั้นน่ะ
มันเฉียวมาถึง มันยิงมาตั้งแต่นัดแรกแล้ว
เดี๋ยวดิมันไม่ได้มันยิงเราอยู่แต่มันก็ยิงอีกตี้นึงอยู่หรือเปล่าระวังนะ
บ้านนี่ฟาร์มนะ
ไอ้เขาเนี่ยอาจจะมีก็ได้นะครับ
มีคนอยู่บนเขาซ้ายมือ
เออ มันไม่มีเหตุผลที่ต้องจอดอ่ะ
มีเพื่อนมี ยืนอยู่บนนี้
อุ๊ยเชี่ย
นั่นไงเห็นไหม
ต้องปั๊มยาฝากหน่อย ระวังขวานะมันเห็นรถขวา
พี่จีนนะ
ขวากล่องนะพี่ไอ้กล่อง
โอเค ชอลอ
นั่นนี่ ยืนอยู่
ชอ
เฮ้ยไม่ใช่ละ
ด้านล่าง
ลอ
พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ละ
ชอลอ โอ้ยอัดต้นไม้กูเลยอัดต้นไม้กูเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
โปว่ะโปว่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่ ใช่ใช่โปรตัวนี้ไม่ใช่
ที่มาหาได้ปะ
เล่นเลยพี่
โอ้ยโปรว่ะเจอโปรว่ะ
โอ้โห
คือมุมแบบฟึบเดียวหายอ่ะ
โปรเวียดนาม
ล้มไม่ได้ตัวเดียวอ่ะ
โอ้โหแม่งเก็บไป15ตัวแล้วอะ ดูมันยิงดิ
ดูดูดู
โอ้
โอ้โห
ชาลา
37รักเธอ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
37รักเธอซะด้วยนะ
เอาชื่อไทยด้วยเอาชื่อไทยด้วย
เออ
ไอ้เหี้ยมันโปรจัดเลยเมื่อกี้เนี้ยมันล็อกมาที่หน้าผากเลยอะหัวแดงแป๊ดเลยอะ
มึงไม่รู้ซะแล้วกู ID partner เอาไปเลยละกัน เอาไปเลยละกัน โดดยิงแบบโดนทุกนัดเลยเมื่อกี้นี้
มาเล่นมา มาเล่นมา300แมตช์แล้วนะ
ฮะ300แมตช์อ่ะ
300กว่าแมตช์
305แมตช์
แล้วมีชุดกล้วยด้วย
ชาลา
อย่างเฟี้ยว นี่ดู โอ้ยอย่างชอบเลยอ่ะ
ตอนอยู่บนรถอ่ะก็เจ็บหนักพอตัวแล้วอ่ะ แต่คนอื่นมันไม่โปรนะมันโปรตัวเดียวเนี่ย
ใช่
อูมันขึ้นเอทไปแล้วอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นเอทไปแล้วอ่ะคิวเดส 3.93 เฮ้ยว่ามันแฮกไอดีคนอื่นมาว่ะ แหมแล้วมันเล่นแบบว่าไอ้นี่เลยนะ จะเอาเขาให้ได้เลยนะดูดิ โอ้โห ใช่ปะเนี่ย เจอโปรครับ มันมีของด้วยอ่ะน่าจะแฮกมาหรือเปล่า เนี่ยดูเด็มันเห็นหมดเลยอ่ะ น่าจะแฮกไอดีมาผมว่า ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าแฮก อู้เดี๋ยวหน้าจอไหมเนี่ย โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนเลย ชัดเจนมากเลย โคตรชัดเจนเลยช็อตนี่เลย โคตรชัดเจนเลย อย่าบอกนะมีรถบินอะไรอย่างงี้อีกอะ ไอ้สามคนนี้คือให้โปรแบกเหรอ หรือยังไงไหนดูสิ โหเล่นมา600เกม โอ้โห เอาแล้ววะ โอ้โห ลงเลย โอ้โห ยับเลย19 คิวแล้วอ่ะ19 คนรายงานแล้วมันยังไม่พออีกเหรอ ผมงงมาก สู้ๆนะคะ พักผ่อนได้ เดี๋ยวก็จะไปแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งดูตัวนี้เสร็จก็น่าจะอีกสักเกมหนึ่งแล้วก็ไปละ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณป้าเหลืองสนามที่มาซื้อเฉาก๊วย 45 ถุงเหลืออยู่ให้นะคะคนดีพักผ่อนด้วยนะ
เฮ้ยมันเหมือนมันเปิดโปรปะเนี่ย มันเซ็ตโปรปะเนี่ย เฮ้ย เอา แล้วพอนิ่งไปปั๊บกลับมาเล็งตรงนี้แสดงว่าใช่ไปเปิดโปรโอ้โห มึงจะใช้สไนยิงทำไมวะ มีการเปิดปิดโปรด้วยนะเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนต้องเปิดปิดบ่อยๆ มันจะใช้สไนทำไมวะ เฮ้ย มีปิดโปรด้วย อ่ะนิ่งแล้วนิ่งแล้วอันนี้นิ่งแล้ว ปิดไปเหลือแต่โปรมองอันนี้ปิดไปเหลือแต่โปรมอง อ่านเหลือแต่โปรมองเหลือแต่โปรมอง เหลือแต่โปรมองเหลือแต่โปรมองอันนี้เหลือแต่โปรมอง ฮันแน่ ฮันแน่เช็ครอบตัวเช็ครอบตัวไอ้บ้าเอ้ย มีหมุนเช็ครอบตัวด้วยนะโคตรเกรียนเลยเอ้ย ปิดโปรล็อกปิดโปรล็อกเหลือแต่โปรมองไว้ แล้ววงอยู่กับมันด้วยครับทุกคน มันรู้วงด้วยเหรอโปรเนี่ย เฮ้ยดูเล็งรอด้วยนะ โอ้ย นั่นแน่ เดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวต่อไปนิ่งผมว่าเดี๋ยวไปมันนิ่งก่อน เดี๋ยวมันนิ่งเดี๋ยวมันนิ่งแป๊บหนึ่งนะผมว่าถ้าผมเดาไม่ผิดนะ มันอาจจะต้องนิ่งแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็
ありがとうございます。
เฮ้ยเห็นทุกอย่างเห็นทุกคน ของจริง
ありがとうございます。
พอปิดโปรล็อกแล้วยิงอย่างกากเออจริงโรม ยิงแม่งโคตรแบบ <laughs> มันปิดโปรล็อกแล้วเป็นงั้นไอ้นั่นตายแล้วครับ ไม่โดนใครเลยยิงไม่โดนใครเลย นิ่งแล้วนิ่งแล้วไอ้นะนิ่งแล้วไอ้นะนิ่งแล้วกูเหรอนิ่งดินะ นิ่งรอบหนึ่งนิ่งรอบหนึ่งแล้วคราวนี้กลับมาปั๊บมันจะยิงคมขึ้น แล้วเขาดูนะ เดี๋ยวยิงเป็นล่วงยิงเป็นล่วงเลยก็เดี๋ยวยิงเป็นล่วงยิงเป็นล่วงเลย ไอ้ไงไอ้ไงไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้โอ๊ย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 จะตายจะตายเอา ไอ้เหี้ย โอ้โห กลับมาเทพอีกแล้วอยู่ดีก็เทพ คนเราเทพได้แค่พับจอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง noob เกม easy เฮ้ยผมว่าโปรมันรู้วงด้วยนะเว้ยทุกคน อุ้ย ผมว่าเหมือนโปรมันรู้วงด้วยอ่ะ ทำไมมันรู้ว่าวงจะอยู่ตรงนี้แล้วมันขับมากลางวงวะ โอ้ยล้มไอ้หอมไอ้เพื่อนในเกม เพื่อนใน stream ครับ น้องใน stream น้องหลอดโอ้โห แล้วทำไมมันต้องมีคนรายงาน19คนอย่างนั้นเขาก็ต้องรายงานอยู่แล้วอะแต่ทำไมมันไม่โดนแบนอะคือมันเห็นหมดเลยอะแบบอยู่ตรงไหนอะไรยังไงโผล่เป็นตายโผล่เป็นตายเนี่ย ช่วยกันยิงโปรไหมช่วยกันยิงโปรไหมทุกคน โอ้โดดยิงเลย โอ้โห เรียงตัวเลยอ่ะ โอ้เรารู้หมดเลยดูดิ ต้นไม้มันสอยหมดเลย โอ้โหเรียบร้อยอีกหนึ่ง มันรู้ว่าด้านหน้ามีคนแล้วมันขึ้นมาแล้วมันรู้แล้วมันเห็นนอนอยู่แล้วโอ้โห โอ้โหเรียงรายเลย ยิงอะไรไม่รู้แต่ยิงไปแล้ว แล้วคือวงไปหามันอย่างเดียวเลยนะ จบแล้ว 3-1 อ่ะ ดูครับมองแบบรู้เลยอ่ะ รู้ตำแหน่งชัดเจนเลยอ่ะ โอ้โห เละเทะ เละเทะเลยช็อตนี้ นี่ตอนแรกมันไม่ได้เปิดโปรทุกคน มันเพิ่งมาเปิดโปรตอนเจอเราเว้ยเห็นปะมันนิ่งไปจังหวะนึงอ่ะ โอ้โหแม่งโดดแบบ โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนแจ่มแจ้งจองเจ๋ บ้าเอ้ย ล่วงกันเป็นมะม่วงหิมพานต์เลย เอาละฮะทุกคนว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับสิ่งที่ผมได้เปิดให้ทุกคนดูครับทุกคนว่าใช่หรือไม่ใช่จังหวะที่เขาวาร์ปเป็นเพราะโปรหรือว่าเขาแหลกกันแน่นะครับจังหวะที่เขายิงเป็นเพราะเขาได้ยินเสียงหรือว่าเขาแม่นนะครับผมคอมเมนต์ติติงกันได้นะครับคนที่เขามาเม้นเนี่ยเขาเม้นแป๊บเดียวแล้วเขาก็ออกไปนะใน live stream สดเขาไม่ได้อยู่ดูจนจบเหมือนกับเราๆตรงนี้นะครับผมเลยทำคลิปนี้มาเพื่อดีเบตนะครับแป๊บเดียวถ้าเล่นบ่อยๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมยังไงซะถ้าเจอก็รายงานกันทุกคนนะครับผมรายงานกันได้เลยนะครับไม่ต้องไปกลัวมันแป๊บเดียวนะครับเกม PUBG เขาเอาจริงเอาจังแน่นอนในการเรื่องแบนคนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นความบันเทิงให้กับทุกคนนะครับอย่าไปใช้นะครับขอร้องเลยนะครับเพื่อสังคมเกมที่ดีขึ้นนะครับผมไปแล้วครับทุกท่านบ๊ายบายซิกรา thank you for watching ครับ โชคดีครับผม